ความลับของอากาศหนาว ความจริงที่ซ่อนอยู่เราทุกคนรู้จัก ความหนาวเย็น แต่เบื้องหลังความรู้สึกเยือกนั้นคือ ความลับทางวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ อากาศหนาวเกิดขึ้นได้อย่างไร คำตอบซ่อนอยู่ในกลไกหลักของโลกสองอย่าง กลไกหลักของการเกิดฤดูหนาวประการที่ 1 แกนโลกเอียงโลกของเราโคจรรอบดวงอาทิตย์ แต่แกนของมันเอียงประมาณ 23.5 องศา ในช่วงฤดูหนาวของซีกโลกเหนือซีกโลกนี้จะหันเหจากดวงอาทิตย์มากที่สุดทำให้ได้รับแสงแดดน้อยกว่า และเป็นมุมที่เฉียงกว่ามากพลังงานความร้อน จึงลดลงทำให้อุณหภูมิลดต่ำลงเป็นฤดูหนาว ประการที่ 2 ความกดอากาศสูง มวลอากาศเย็น อากาศเย็นมีความหนาแน่นมากกว่าอากาศร้อน เมื่ออากาศเย็นตัวลงมันจะกลายเป็น มวลอากาศเย็น หรือบริเวณความกดอากาศสูง High Pressure Area บริเวณนี้มักก่อตัวขึ้นเหนือพื้นที่ขนาดใหญ่เช่นไซบีเรียหรือประเทศจีนตามหลักการทางฟิสิกส์อากาศจะไหลจากบริเวณที่มีความกดอากาศสูงไปยังบริเวณที่มีความกดอากาศต่ำ เมื่อมวลอากาศเย็นจากแหล่งกำเนิดกำลังแรง แผ่ลงมา ปกคลุมพื้นที่ทางใต้ลมนี้จะพัดพาความเย็นและความแห้งมาด้วยทำให้พื้นที่ที่ถูกปกคลุมมีอุณหภูมิลดลงอย่างฉับพลัน ปรากฏการณ์ร่วมสมัยที่เกี่ยวข้องในบางครั้งความหนาวเย็นที่รุนแรงกว่าปกติก็เกิดขึ้นจากปรากฏการณ์ที่เรียกว่า กระแสลมวนขั้วโลก Polar Vortex Polar Vortex คือกระแสลมหมุนวนที่มีความเย็นจัดกักเก็บความหนาวเย็นไว้บริเวณขั้วโลก แต่เมื่อภาวะโลกร้อน Climate Change ทำให้อุณหภูมิโลกสูงขึ้นอาจส่งผลให้กระแสลมนี้อ่อนกำลังลง และเบี่ยงทิศทางทำให้มวลอากาศเย็นจัดหลุดออกมาแผ่ลงไปยังละติจูดที่ต่ำกว่าปกติ ความหนาวเย็นจึงไม่ใช่แค่การลดลงของอุณหภูมิ แต่เป็นผลลัพธ์ของกลไกของโลกที่ซับซ้อน ทั้งการเอียงของแกนโลก การเคลื่อนที่ของความกดอากาศ และอิทธิพลจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ